ทำไมเธอไม่เหมือนเดิม เป็นคำถามที่หลายต่อหลายคนอาจจะต้องเจอ กับการเปลี่ยนไปของคนที่เรารัก วิธีแก้น่ะเหรอครับ ไม่มีหรอกครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมอยากให้ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสิ เราจะเห็นเมฆที่เปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่างอยู่ตลอดเวลา
ไม่
และไม่เคยซ้ำกันเลยในแต่ละวัน
ได้ใจร้าย
แล้วนับประสาอะไรกับใจคนล่ะครับ มีหรือที่เขาจะไม่มีวันเปลี่ยนไป
ที่เดินออกมา
เพียงแต่เขาจะเปลี่ยนช้าหรือเปลี่ยนเร็วก็เท่านั้นเอง
ไม่ได้จะทำ
สิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือ
ให้เธอ
จงทำใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนไป
เสียใจ
แล้วเราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรแน่นอน
ในบางอารมณ์
นี่แหละชีวิต
เกินจะเคลียร์ไว้
ปะ ว่าแล้ววันนี้เราเปลี่ยนไปกินชาบูกัน
แค่อยากออกไป
วันนี้เขาเบื่อหมูกระทะละ <laughs> ปะ
ให้ใจ หายดี